สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเจอกันใน EP สิบ นะครับ วันนี้ก็จะมีของแถมมาแบ่งปันพี่ๆด้วยนะครับ พี่ๆท่านไหนที่บูชาพระวันนี้นะครับ จะได้รับ พระคำข้าวหลวงปู่ฤาษีลิงดำหนึ่งองค์นะครับ แถมฟรีไปเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับ จังหวัดพิจิตรครับ รายละเอียดคมชัดนะครับ กระไหลทองสวยนะครับ รายการที่สองนะครับ เหรียญหลวงพ่อสดนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ ปี สองพันห้าร้อย ครับ นี่ครับ เส้นสายคมชัดนะครับ ด้านหลังมีเส้นสายฝนนะครับ รายการที่สามนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดผ่าปากนะครับ เนื้อทองแดงลมดำนะครับ รายการที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ กองพันโคราชนะครับ นี่ครับ รายละเอียดคมชัดนะครับ มีโค้ดตอกนะครับ รายการที่ห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเหมือนกันนะครับ นี่เป็นเหรียญกองพันลำปางนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ครับ ใบหน้าคมชัดนะครับ ด้านหลังมีโค้ดตอกนะครับ เนื้อทองแดงลมดำครับ รายการที่หกนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดธรรมมูลนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ นี่ครับ เหรียญสภาพสวยนะครับ บูชาวันนี้มีของแถมให้หนึ่งองค์นะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ อันนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะครับ อันนี้ปีหนึ่งสองนะครับ มีรอยจานนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เป็นรายการที่แปดนะครับ มีรอยจานนะครับ นี่ครับผิวประหลอดครับ นี่ครับรอยจานเดิมๆนะครับ นี่เป็นรายการที่เก้านะครับ เหรียญอาแปะลงสีนะครับ เนื้อนวโลหะนะครับ นี่รายการที่สิบนะครับ เหรียญเสด็จพ่อรอห้านะครับ หลังตาคุดนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ บล็อกไข่ปลาใหญ่นะครับ นี่ครับใบหน้าคมชัดนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ รุ่นแรกครับปีศูนย์สามครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่ครับผิวประหลอดนะครับ นี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูงครับ พิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับ นี่ครับ มีเส้นสายฝนนะครับนี่ครับ นี่เหรียญหลวงพ่ออีนะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่ครับ รายละเอียดคมชัดนะครับ อันนี้เหรียญหลวงพ่อพรนะครับ วัดดอนเมืองครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะครับ วัดหลักสี่ครับ บูชาวันนี้มีของแถมนะครับ นี่ครับ เช่าบูชารายการไหนแถมหนึ่งองค์ทันทีนะครับ เป็นพระคำข้าวหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับ นี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นครับ รุ่นแรกครับ เนื้ออัลปาก้าครับ นี่ครับ เนื้อเก่าธรรมชาตินะครับ มีเส้นสายฝนนะครับ นี่ครับ เห็นชัดๆนะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อสดนะครับ รุ่นถวายภัตตาหารนะครับ นี่เหรียญห่วงเชื่อมนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ มีโค้ดศาลาตอกที่หน้าอกนะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อโสธรครับ ปีสองสี่หกศูนย์นะครับ นี่เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เจริญพรบนนะครับ เนื้อนวะนะครับ มีหมายเลขตอกนะครับ เก้าสามเจ็ดนะครับ นี่ครับ เนื้อนวะนะครับ นี่เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ เนื้ออะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เหมาพระบ้านมาครับองค์นี้ นี่ครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นครับ ทองสุกปังเลยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ ปีหนึ่งแปดนะครับ เนื้อนวะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ ปีเจ็ดศูนย์นะครับ รุ่นแรกครับ นี่เป็นเหรียญเสด็จพ่อรอห้านะครับ ด้านหลังตาคุดนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ ตอกหมายเลข สามหนึ่งหกนะครับ นี่เป็นเหรียญเสด็จ พ่อรอห้านะครับ เหรียญปากห่อครับ ด้านหลังช้างนะครับ นะครับ นี่เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ มีคราบขี้เบ้าเดิมๆนะครับ นี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นเก้านะครับ สภาพสวยนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ หลังยันครับ ปีสองหนึ่งนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมฉลุข้างนะครับ นี่ครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดรุ่นสามนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ รุ่นแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน อี พี หน้านะครับ พี่ๆท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์หรือว่าโทรได้เลยนะครับ บูชาวันนี้แถมฟรีหนึ่งองค์นะครับ ครับ ขอบคุณครับ